เออพี่น้องขอแล่นน้ำกันอีกแล้วต้มปลานิ่นพนงพี่น้องเลยต้มปลานิ่งเนาะอทเทพักเทียังไปหรอน้ำป้ามุ้ยพี่น้องเลยใส่ซองอยางเนาะลวดใส่ใส่ไปแดงน้ำบ่ซิมบุกันอืมต้องใส่ไปแดงน้ำเลยพี่น้องเลยมัเนี้เอาก็สิมาเอ็นจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อถาเบิงเวลาเห็นแล้วเวลาสกินเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพอมั้พี่น,อน้องวันมมน, <c oughs> นี้ต้มปลานิ้นพี่น้องไหมเจลโอ้ยหอนพี่นออ้องไหยขอโทษกับหอนเสื้อเพี่น้องไหยมันหอนไงมเอามาๆจิ๋วขอหนัน วันวนี้จบวยเลยเปิดพลงแหงวะอตัวะนิบพี่น้องเลน้ำปาุ้ใส่ตะเกียบตั้งนัวแสบเราเราจให้ไปแดกแดกกับบุ้มี่ ยี่กแม่บาปไม่เด้หรอกแหละแม่บาปมันยัง่ายก็าเล่นั่ายของเขานี่ยนี่แหละพี่น้องเลยชีวิตไม่งานต่างแดนเนาะทุกๆแหละสุดประมาณน,น,นี้ไปซื้อข้าวบุ้ยเราพี่น้องเลยขอแค่ เดี๋ยวเงินกุ้งเนี่ยเอาเขาแห้งเลย มามาพี่น้องเนื้อในนี่กระดูกมันไน่เงี้ยกินอื๋ยัพผิกหลาลงไปเนาะ เป็นประท้วเห็ดคลิปกินถั่วแบบนี้ไปอย่าเบื่อประท้นเด้อทำเป็นกำลังใจประทนะครับมันบาสทีน้ำเบื่อน้ำเบื่อแน่้ๆน้อยแต่บัวเนาะ

hoàng nha suốt luôn nó 4000 tiền đáแก้ว ไป độ โอ้เวลาเห็นงานเบบนีน้องเบิร์มีออเดอร์เจก้มาเนี่ยมีออเดอร์แล้วก็แลนโดอะไรเงี้ยอ่มีลายังแล้วก็พอนานานรานม้อนองเลยเอาคอยก็นะเจง่าอยู่ Hãy à, gần nữa gần cùng một hỏi nữa chuẩn nhu cầu hay là จะแบอกอคือวกทางปดมอยากไปหดเอะจะไอยากทายบ่ก็แบบนา่นเนอะจะไปกินแบบเนียงปลาคอบ่ต้งปลาคอเนี่ยนะแบบเนี่ยมแปลนีด้เนี่ยไปพาน้องอยู่บ้านด้อเก่อนพาน้องมันบ ปลาปลาปลาคอมาเนาะตุปลาคอหน้ามาเลยมีพันมีอันเอาพักอันมาพันที่คอพากเถื่อเจ้าพักเยอะหน่อยที่วันบุคคล

ลงเลยเรอตัวคนเียงยังก็แม่บอกไปฮะเียงัก็บคนนาะไก็อลแ้วันไมย์บัางไปอตาห์ามสาอาหองตย่างดีเลยไอ้อนโคชาเลยแต่เม่บั่งมันมาอยู่นีไม่อยู่งกัน बुधरायो पिनाङ आ हो बाइ बा ठीकै ला भानी आ भिनो जडै का सम्नि हेडा हापेन के बुधोन तले हेडे पिनाङ गरे हापला लाइक र शेयर पसत खा हे दे